เดี๋ยวนี้จะพามาดูคนนี้นะครับคนนี้เขาบอกว่าเขามีเหรียญพระเศียรเล็กนะครับมีเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ ส่งมาหาผมนะครับ แบบนี้ไม่ใช่พระเศียรเล็กนะครับ แบบนี้ไม่ใช่พระเศียรเล็กนะครับดูตรงดอเด็กของเขานะครับเนี่ยหัวก็จะสูงๆเห็นไหมจะสูงๆนะครับ นี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะอันนี้คือเหรียญที่เขาส่งมา ส่วนอันนี้คือเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับนะครับดูไปพร้อมกันนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อเนี่ยเห็นไหมพระเศียรเขาจะเล็กกว่านี้เห็นไหมนะครับ จะเล็กกว่านะครับจุดสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่นะครับดูตรงดอเด็กนะครับดอเด็กนี้ก็จะบางๆนะครับเนี่ยอันเนี้ยหนาๆแบบเนี้ยผมไม่ซื้อนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดผมไม่ตอบใคร เพราะแบบนี้แหละนะครับมาคุณไม่ได้ส่งแบบนี้มาขายนะครับคุณส่งแบบนี้มาขายผมไม่ได้ซื้อแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะครับ ผมรับซื้อแบบนี้นะครับดูง่ายนะครับผมทำคลิปไว้ให้ดู 2-3 คลิปแล้วนะครับทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube นะครับเพราะนั้นก็ ลองดูแล้วกันนะครับมาลองดูแล้วกันนะครับ